เส้นสัญลักษณ์บนฝ่ามือที่จะบอกว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ จะมีหนี้สินหรือว่าจะก่อหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ว่านะครับ วิชาการดูดวงลายมือนี้ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับสำหรับเส้นสัญลักษณ์บนฝ่ามือเส้นที่จะบอกว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ จะมีหนี้สินเส้นแรกนะครับ หากว่าฝ่ามือของบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายรูปกากบาทนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณของเนินเสา บริเวณเนินเสานะครับ ก็คือบนบริเวณนี้นะครับ และก็มีสัญลักษณ์รูปกากบาทนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณของเนินเสา หรือว่าที่ใต้นิ้วกลางในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ธุรกิจการงานของบุคคลท่านนั้นก็จะมีปัญหาอย่างรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นนะครับ ท่านอาจจะถูกฟ้องร้องเป็นคดีความถูกฟ้องร้องล้มละลายนะครับ ถูกยึดบ้าน ถูกยึดทรัพย์สินเงินทอง ติดหนี้ติดสินล้นพ้นตัวนะครับ และบุคคลท่านนั้นก็ยังจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เกิดขึ้นกับตัวท่านผู้นั้นอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ใดที่มีสัญลักษณ์รูปกากบาทเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ร้ายอย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุ และก็เรื่องของเงินเงินทองทองให้เป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมาเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายรูปกากบาทเกิดขึ้นบนบริเวณของเนินอาทิตย์นะครับ ในส่วนของบริเวณของเนินอาทิตย์นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ และก็มีสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายรูปกากบาทนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณเนินอาทิตย์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะถูกฟ้องร้องล้มละลาย หรืออาจจะแพ้คดีความนะครับ จะเกิดการสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ธุรกิจรายได้จะตกต่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ และก็ยังจะติดหนี้ติดสินรกรุงรังนะครับ มิหนำซ้ำนะครับ บุคคลท่านผู้นั้นก็ยังจะเสื่อมเสียกิตติยศชื่อเสียงอีกด้วยนะครับ ท่านใดที่มีสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายรูปกากบาทเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายนะครับ หรือว่าหากบุคคลท่านใดนะครับที่มีเส้นที่แตกกิ่งออกมาจากเส้นเสาหรือว่าเส้นวาสนานะครับ เส้นสีแดงนี้นะครับก็คือเส้นวาสนานะครับ บุคคลท่านใดนะครับที่มีเส้นที่แตกกิ่งออกจากเส้นวาสนานี้นะครับ เป็นเส้นกิ่งที่แตกออกมาแล้วก็พุ่งมายังด้านล่าง หรือว่าพุ่งมายังทางเส้นสร้อยข้อมือนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ พุ่งลงมายังด้านล่างในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านนั้นก็จะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองธุรกิจการงานสุดนะครับ จะขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับ และก็ยังจะติดหนี้ติดสินลกลุงลังนะครับ มีหนำซ้ำนะครับกับท่านผู้ที่มีเส้นวาสนาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยังจะส่งผลถึงครอบครัวนะครับ ก็จะทำให้ครอบครัวบุคคลผู้นั้นจะเกิดการแตกร้าวนะครับ ถือว่าเป็นเส้นที่บ่งบอกเหตุร้ายนะครับ ไม่ใช่ทางดีเลยนะครับ สุดท้ายนะครับท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์จุดดำนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณของเนินเนปจูนนะครับ ในส่วนเส้นสีแดงนี้นะครับ ก็คือบริเวณของเนินเนปจูนนะครับ ท่านใดนะครับที่มีจุดดำนะครับ หรือว่าเป็นไฝแมลงวันขี้แมลงวันก็ตามนะครับ เป็นลักษณะของจุดดำที่บนบริเวณนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านนั้นก็จะเก็บเงินไม่อยู่นะครับ เงินทองจะรั่วไหลจนกลายเป็นคนที่จะมีหนี้สินลกลุงลังนะครับ มีหนำซ้ำนะครับชื่อเสียงของบุคคลท่านนั้นก็จะเกิดการเสื่อมถอยลดน้อยลงไปอีกด้วยนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ